ครับผมอาจารย์ภูริพัฒน์ภัทรสุขดำรงกุลนะครับ จากมหาวิทยาลัยนิติบัณฑิตนะครับ ตอนนี้ก็สอนนักศึกษาคณะนิเทศศาสตร์อยู่นะครับ จริงๆแล้วโครงการ Work Life Balance นี่ถือว่าเป็นโครงการที่ดีนะครับ เพราะส่วนใหญ่ตอนนี้ หลายคนหรือจะเรียกได้ว่าทุกคนเนี่ยชีวิตมันไม่มีความสมดุลอยู่แล้วนะครับ ส่วนใหญ่จะอยู่กันแบบ โดดเดี่ยว นะครับ จริงๆแล้วถ้าเราสามารถทำให้ชีวิตเนี่ยมันเกิดความ balance ขึ้นได้เนี่ยมันก็ทำให้ชีวิตมีความสมดุลมากยิ่งขึ้น มันก็จะมีความสุขตามอัตภาพของแต่ละคนมากยิ่งขึ้นนะครับ โดยเฉพาะกลุ่มสตรีนะครับ แล้วก็กลุ่มวัยรุ่นเนี่ย เพราะอีกหน่อยเนี่ยเขาจะต้องออกไปเผชิญโลกกว้าง เพราะฉะนั้นการที่จะเรียนรู้ทำให้ชีวิตมันเกิดการสมดุลเนี่ยเป็นสิ่งที่จำเป็นและสำคัญนะครับ โครงการนี้เยี่ยมครับ